สมทบทุนเข้ามาให้ความช่วยเหลือหนึ่งในนั้นนะครับก็คือสมาคมอยุธยารวมใจนะครับนำรถกู้ภัยคันใหม่คันนี้และอุปกรณ์ใหม่ๆแบบนี้มามอบให้นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมเหมือนกันนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
รถคันนี้ผมออกมาใช้งานอยู่กับผมก็ช่วยมาหลายชีวิตแล้ว แต่ตอนนี้ทางเราได้เปลี่ยนเป็นรถระบบรุ่นใหม่ ๆ ขึ้น เราก็คือรถเราก็ยังวิ่งใช้งานอยู่ครับเป็นรถไว้ตัดถ่างแต่นี้เราก็ทำเปลี่ยนเป็นรถกู้ภัยเพื่อมาช่วยคนเจ็บ ก็คือแบ่งปันมาให้ทางนี้ ถามว่าเราก็ ยังเสียดายนะครับ แต่ว่าคือความจำเป็นที่นี่จำเป็นมากกว่าทางผมแข็งแกร่งพอแล้ว ผมก็จะปันมาทางนี้ให้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมปรบมือให้กับหลายๆคนที่สมทบทุนให้แล้วก็นำมามอบให้มิตรจิตมิตรใจนะครับกู้ภัยเนี่ยเป็นหน่วยงานแรกๆที่จะต้องไปถึงจุดเกิดเหตุก่อนนะครับอุปกรณ์ดีอุปกรณ์พร้อมส่งคุณและสามารถทำให้คุณรอดชีวิตบางคนนี้ถ้าไม่พร้อมนี่เสียชีวิตนะฮะ
เยี่ยมเลย ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะโอ้โหยอดเยี่ยมมากนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วง
ครับ